และในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของงูนะฮะ โดยงูแต่ละตัวที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นงูที่หายากที่สุด ซึ่งจะมีงูชนิดไหนบ้าง ก็ลองไปชมพร้อมกันดีกว่านะฮะ อันดับที่ 9 Spiny Tree Viper ซึ่งสุดยอดงูพิษที่เราทราบกันดีแล้วนะครับว่าในป่าแอฟริกานั้นมีสัตว์มากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นสิงโตช้างม้า หรือแม้แต่จระเข้และแน่นอนนะครับว่า งูก็คือสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแอฟริกามากมายไม่แพ้กัน อีกทั้งยังมีหลากหลายสายพันธุ์ทั้งงูพิษ และงูไม่มีพิษ ซึ่งงูส่วนใหญ่ในแอฟริกานั้นจะเป็นงูพิษซะส่วนมาก และนอกจากนี้ทางฝ่ายในเขตของป่าแอฟริกายังแบ่งออกเป็น 6 เขตด้วยกันนั่นก็คือ 1. ป่าฝน 2. ป่าทะเลทราย 3. ป่าทุ่งหญ้าสวรรณา 4. ป่ากึ่งทะเลทราย 5. ป่าร้อนชื้น 6. ป่าแบบเมดิเตอร์เรเนียน หรือมี 2 ภูมิอากาศในเขตเดียวกัน และด้วยเหตุนี้นี่เองเลยครับ จึงทำให้ที่ที่กล่าวมาเนี่ยมีสัตว์มากมายหลายชนิดเข้ามาอยู่อาศัยหลากหลายสายพันธุ์หลายสปีชีส์บวกกับมีพืชพันธุ์ไม้มากมายหลายรูปแบบ ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งงูเช่นเดียวกัน โดยมีการระบุว่าที่แห่งนี้เนี่ยมีงูพิษถึง 100 กว่าชนิด ที่พบเจอในแอฟริกาจากทั้งหมด 6 เขต แต่งูที่มีพิษร้ายแรงอันดับต้นๆของโลกก็อย่างเช่น Spiny Tree Viper นั่นเรียกได้ว่าเป็นงูที่ดุร้ายและก้าวร้าว โดยเจ้า Spiny Tree Viper นี้นะครับชื่อของมันได้มาตรงๆ จากที่มันชอบอาศัยอยู่บนต้นไม้ และคอยล่าเหยื่ออย่างเงียบที่สุด ซึ่งมันจะชื่นชอบมากเลยก็คือคางคกและกิ้งก่ามากเป็นพิเศษนะฮะโดยรูปแบบการล่าเหยื่อของมันนั้น จะทำได้โดยการห้อยหัวลงมาจากต้นไม้ และพุ่งเข้ากัดไปที่ตัวเหยื่ออย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันตั้งตัว และนอกจากการอาศัยของมันที่แปลกแล้วเนี่ย หน้าตาของมันก็แปลกไม่แพ้กันอีกด้วย เพราะถึงมันจะเป็นงูที่ตัวเล็กเพียงแค่ 40 เซนติเมตรถึง 70 เซนติเมตรก็ตาม แต่มันก็มีลักษณะที่เฉพาะอย่างน่าเกรงขามมากอย่างหนึ่งก็คือ ตามลำตัวของมันนั้นจะมีผิวหนังที่คล้ายกับหนามมากมาย เปรียบเสมือนเกราะของมัน เรียกได้ว่านอกจากจะน่ากลัวแล้วนะครับยังเท่อีกต่างหาก และนอกจากนี้ตามรายงานระบุว่ายังไม่มีเซรุ่มใดๆที่จะสามารถรักษาพิษของมันได้ หากคนถูกมันกัด เพราะไม่มีเซรุ่มที่แรงพอที่จะต่อต้านพิษของมันได้เลย และที่สำคัญนะครับงูชนิดนี้เป็นงูที่หายากมากเลยทีเดียว อันดับที่ 8 Saharan Horned Viper และสำหรับงูชนิดนี้นะครับมีลักษณะเด่นก็คือบริเวณเหนือตาแต่ละข้างของมันนั้นจะมีส่วนที่คล้ายกับเขายื่นขึ้นมา และตาจะอยู่ด้านข้างค้อนไปทางด้านบนของหัว ซึ่งสามารถแยกเพศได้โดยเพศผู้จะมีขนาดของหัวและตาขนาดใหญ่กว่าเพศเมีย และสีของงูชนิดนี้นะครับจะมีสีตั้งแต่สีเหลือง สีน้ำตาลอ่อน สีเทาอ่อน สีชมพูและสีแดง ซึ่งโดยส่วนมากแล้วสีของงูนั้นจะกลืนไปกับพื้นที่อยู่อาศัย และด้านบนของงูจะมีแถบสีดำคล้ายรูปสามเหลี่ยมผืนผ้าตลอดความยาวของลำตัว ด้านท้องมีสีขาว หางมีลักษณะแบน ปลายหางมีลักษณะเป็นสีดำ ซึ่งงูชนิดนี้นะครับจะโผล่เฉพาะส่วนจมูกและส่วนตาเหนือพื้นทรายขึ้นมา และส่วนของลำตัวจะฝังอยู่ใต้ทรายเพื่อเป็นการพรางตัว โดยส่วนมากแล้วสามารถพบงูชนิดนี้ได้ในทางตอนเหนือของทวีปแอฟริกา และแอฟริกาตะวันตก ซึ่งจะเป็นบริเวณที่เป็นทะเลทรายนะฮะ และที่สำคัญเนี่ยมันมีต่อมพิษ โดยน้ำพิษนั้นแบ่งเป็นส่วนที่เป็นน้ำย่อยกับส่วนที่เป็นน้ำพิษ โดยพิษของงูชนิดนี้นะครับมีความรุนแรงพอที่จะฆ่าหนู กิ้งก่า หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กภายในเวลาอันรวดเร็ว มันจึงไม่ต้องสูญเสียพลังงานกับการล่าเหยื่อมากนัก และที่สำคัญงูชนิดนี้เป็นงูที่หายาก และอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นทะเลทราย ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องดื่มน้ำเลย โดยน้ำที่ได้นั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำมาจากตัวเหยื่อโดยตรงซะมากกว่านะครับ อันดับที่ 7 งูสองหัว และสำหรับเรื่องนี้นะครับชาวบ้านที่อินโดนีเซียเนี่ยได้พบกับงูสองหัวที่บาหลี จนทำเอาเป็นเรื่องฮือฮาทั้งหมู่บ้าน แต่งูที่เห็นเนี่ยเป็นงูที่เล็กจิ๋วตัวเล็กนิดเดียวนะฮะซึ่งชาวบ้านจึงจับมันวางไว้บนใบตองคล้ายกับการบูชาขอโชคลาภซึ่งเมื่อวันที่ 5 กันยายน ปี 2562 เว็บไซต์ Daily Mail รายงานว่าชาวบ้านที่อินโดนีเซียเนี่ยต่างฮือฮาและเข้ามามุงดูงูสองหัวตัวหนึ่งที่ถูกค้นพบอยู่ในป่า โดยชาวบ้านได้นำงูดังกล่าวมาวางไว้บนใบตอง พร้อมกับวางกระทงดอกไม้ โดยมีการวางเงินและโรยแป้ง ซึ่งคาดว่านี่น่าจะเป็นการบูชาตามความเชื่อของชาวบ้านแถวนั้นนะครับ และชาวบ้านเองอาจจะมองว่าทำแล้วอาจจะให้โชคลาภเพราะงูลักษณะเช่นนี้เนี่ยก็อย่างที่เราทราบนะครับ มันไม่ได้ปรากฏให้เห็นกันบ่อยๆตามธรรมชาติ โดยงูดังกล่าวถูกค้นพบที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ในเขตตาบานัน ทางตอนเหนือของเกาะบาหลีในประเทศอินโดนีเซีย โดยคลิปวิดีโอบนโซเชียลมีเดียเผยให้เห็นว่ามีชาวบ้านหลายคนเข้ามามุงดูงูดังกล่าว และก็มีชายคนหนึ่งจับมันมาส่องดูใกล้ๆ โดยงูตัวนี้มีสีน้ำตาลลำตัวเรียวยาวและมีปากแหลมคล้ายกับงูเขียวปากจิ้งจก มันมีสองหัวที่ติดกัน หันหน้าไปคนละทาง และมีขนาดที่เล็กมากที่สามารถจับวางบนมือได้อย่างสบาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ แม้ว่างูสองหัวในลักษณะดังกล่าวเนี่ยจะไม่ค่อยได้พบเห็นได้บ่อย แต่มันก็เคยเกิดขึ้นในธรรมชาติมาแล้วหลายครั้ง และก็ยังมีการค้นพบงูแบบนี้มาแล้วหลายที่อีกด้วย รวมไปถึงที่ออสเตรเลีย ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติแต่อย่างใด แต่จากรายงานระบุว่าสัตว์เลื้อยคลานสามารถเกิดมามีสองหัวได้นะครับ เนื่องจากปัจจัยหลายอย่างและหนึ่งในนั้นก็คือการวางไข่จำนวนมากๆพร้อมกัน ซึ่งไข่ที่ถูกทิ้งไว้ท่ามกลางธรรมชาตินั้น โดยลักษณะสภาพอากาศ สิ่งแวดล้อม อาจจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของตัวอ่อน จึงทำให้ตัวอ่อนบางตัวนะครับฟักไข่และอาจจะมีความผิดปกติบางอย่างที่แตกต่างออกไปจากตัวอื่น และนอกจากนี้แล้วสัตว์ที่มีสองหัวเนี่ยมักจะมีอายุสั้นไม่สามารถใช้ชีวิตในธรรมชาติได้นาน เนื่องจากเป็นการยากมากเลยนะครับที่สัตว์สองหัวเนี่ยจะสามารถหาอาหารและหลบเลี่ยงจากนักล่าได้นั่นเอง อันดับที่ 6 งูเห่าพ่นพิษสยาม และงูเห่าพ่นพิษสยามนะครับเป็นงูเห่าจำพวกงูเห่าพิษซึ่งเป็นงูเห่าที่สามารถพ่นพิษได้โดยสามารถพ่นพิษได้ไกลกว่า 5-8 เมตรกันเลยทีเดียวและเมื่อมันพ่นน้ำพิษหมดแล้วนะครับมันก็ยังสามารถผลิตน้ำพิษได้ในเวลาแค่ 10 นาทีมันก็สามารถพ่นน้ำพิษใหม่ได้อีกและในขณะที่มันชูคอแผ่แม่เบี้ยขู่มันก็จะอ้าปากเพื่อเตรียมพ่นพิษใส่ศัตรูซึ่งจะมีรูของเขี้ยวพิษอยู่ด้านหน้าเพื่อสะดวกในการฉีดพ่นพิษออกไปและถ้าพิษของมันเข้าตาคนนะครับก็ไม่ทำให้ตาบอดยกเว้นว่าเราจะไปขยี้ตาเพราะถ้าถูกพิษของมันทางผิวหนังที่มีแผลเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการอักเสบแต่ไม่เป็นอันตรายมากเพราะได้รับพิษปริมาณที่น้อยซึ่งก็นับได้ว่าเป็นงูที่พบได้ยากและอันตรายอีกชนิดหนึ่งนะครับ อันดับที่ 5 Dragon Snake และนี่ก็คืองูสายพันธุ์ที่หายากที่สุดในโลกแล้วนะครับมันมีความสวยงามดั่งมังกรในเทพนิยายมันคืองูที่หลายๆคนเรียกว่างูมังกรซึ่งจัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ของงูที่หายากที่สุดในโลกกันเลยทีเดียวโดยผิวหนังของมันเนี่ยจะดูคล้ายกับมังกรในเทพนิยายอย่างไม่น่าเชื่อจนมันได้สมญานามว่า Dragon Snake กันเลยทีเดียวเลยครับเพราะมันจัดเป็นงูประเภทแคนโนพีเดียนที่มีความสามารถพิเศษของงูชนิดนี้ก็คือผิวหนังของมันมีลักษณะขรุขระและมีแผงหลังที่ดูแล้วคล้ายกับผิวของมังกรซึ่งจัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์งูที่หายากที่สุดเพราะพวกมันชอบจะออกหากินในเวลากลางคืนและกินพวกกบแมลงหรือสัตว์ขนาดเล็กเป็นอาหารและวางไข่ครั้งละคราวประมาณ 2-4 ใบเท่านั้นซึ่งในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีหรือในฤดูฝนอัตราการขยายพันธุ์ของพวกมันจะต่ำมากจึงทำให้มันนะครับเป็นงูที่หายากนั่นเอง อันดับที่ 4 Arabian Sand Cobra และเท่าที่ดูจากภาพเนี่ยนี่น่าจะเป็นงูที่มีหน้าตาเหมือนออกมาจากการ์ตูนยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะเนี่ยแต่อันที่จริงแล้วนะครับมันคืองูทรายอาหรับซึ่งเป็นงูที่ไม่มีพิษไม่มีภัยแถมหน้าตาน่ารักอย่างกับตัวการ์ตูนอีกต่างหากนะครับโดยมันมีถิ่นอาศัยอยู่ในทะเลทรายอาหรับและทางตอนใต้ของอิหร่านและนอกจากนี้แล้วยังอาจจะพบได้ทางตะวันออกของซาอุดิอาระเบียเยเมนโอมานและคูเวตอีกด้วยแต่ถึงแม้ว่าขนาดลำตัวของงูเพศเมียจะใหญ่กว่าตัวผู้แต่พวกมันก็ยังถือได้ว่าเป็นงูที่มีขนาดเล็กกว่างูสายพันธุ์อื่นๆซึ่งเมื่อโตเต็มวัยพวกมันจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 40 เซนติเมตรส่วนมากพวกมันจะมีลายสีดำหรือน้ำตาลบนพื้นหลังสีน้ำตาลอ่อนส้มเทาเหลืองหรือสีเหลืองและในเวลากลางวันนะครับพวกมันก็จะหลบซ่อนตัวอยู่ใต้ทรายหรือพื้นดินนุ่มๆและออกหากินในเวลากลางคืนเป็นส่วนใหญ่โดยลักษณะเด่นก็คือรูปเล่มและตาขนาดเล็กที่อยู่บนหัวของมันซึ่งมีประโยชน์ในการมองเห็นเมื่อพวกมันซ่อนตัวอยู่ใต้ทรายแต่ก็ทำให้หน้าตาของมันดูตลกและแตกต่างจากงูทั่วไปได้อย่างชัดเจนส่วนวิธีการล่าของพวกมันนั้นก็จะคล้ายๆกับงูที่เป็นญาติห่างๆอย่างงูหลามและงูเหลือมนั่นก็คือการรัดเหยื่อให้ตายแล้วกลืนลงไปทั้งตัวแต่อาหารส่วนใหญ่ของมันก็จะเป็นพวกสัตว์ตัวเล็กๆอย่างเช่นหนอนกิ้งก่าตุ๊กแกทะเลทรายนั่นเอง อันดับที่ 3 งูเล็กแคริบเบียน ว่ากันว่านี่คืองูขนาดเล็กที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เล็กๆเพียง 1.3 ตารางกิโลเมตรของชายฝั่งเกาะเซลูเซียของหมู่เกาะเลสเซอร์แอนทิลีฟซึ่งเป็นแนวหมู่เกาะภูเขาไฟเล็กๆที่ครอบคลุมอยู่ตั้งแต่เปอร์โตริโกถึงอเมริกาใต้และแบ่งทะเลแคริบเบียนออกจากมหาสมุทรแอตแลนติกซึ่งที่นี่นะครับมีงูขนาดเล็กชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าแอนติกวนที่ว่ากันว่าพวกมันเหลืออยู่เพียงแค่ 18 ตัวบนโลกโดยอาศัยอยู่ในพื้นที่เล็กๆจนทำให้งูชนิดนี้นะครับนอกจากจะเป็นงูที่หายากที่สุดแล้วเนี่ยยังเป็นสัตว์ที่หายากในโลกอีกด้วยแหละโดยงูที่เกาะเซลูเซียตัวสีน้ำตาลที่มีจุดด่างดำนะครับเคยมีอยู่มากมายบนเกาะเซลูเซียแต่ต่อมาพวกมันก็ลดจำนวนลงไปมากเมื่อมีพังพรมาอาศัยอยู่บนเกาะเมื่อช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ซึ่งพังพรเองก็เป็นผู้ล่าสัตว์เลื้อยคลานที่ถูกนำมาจากอินเดียเพื่อควบคุมงูบนเกาะแต่นักล่าขนพองไม่สามารถแยกแยะออกได้ระหว่างงูมีพิษและไม่มีพิษจนถึงในปี 1936 งูเล็กที่ไม่มีพิษไม่มีภัยและยาวไม่เกิน 1 เมตรนี้ก็ถูกประกาศให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์แต่ในปี 1973 งูชนิดนี้นะครับก็ถูกจับได้ตัวหนึ่งในเขตอนุรักษ์ธรรมชาติเกาะมาเรียซึ่งเป็นเกาะเล็กๆทางชายฝั่งตอนใต้ของเซลูเซียและปราศจากตัวพังพอนและในปลายปี 2011 นักวิจัยก็ได้ตรวจค้นอย่างละเอียดแล้วพบว่างูบนเกาะเซลูเซีย 11 ตัวได้ติดเครื่องมือเล็กๆบนตัวงูเพื่อบันทึกข้อมูลและผลจากการติดตามศึกษางูชนิดนี้แล้วนะครับคาดว่าพวกมันน่าจะเหลือและมีชีวิตอยู่บนเกาะเพียง 18 ตัวเท่านั้นแต่การประเมินอย่างไม่เคร่งครัดจำนวนงูชนิดนี้น่าจะหลงเหลืออยู่เกือบ 100 ตัวแต่ทางเจ้าหน้าที่ของเกาะเซลูเซียระบุว่างูชนิดนี้นะครับยังไม่หายไปจากโลกโดยสิ้นเชิงและทางการของเกาะก็จะทำงานร่วมกับองค์กรอนุรักษ์เพื่อเพิ่มโอกาสให้งูสายพันธุ์นี้ยังคงอยู่รอดต่อไปส่วนองค์กรนานาชาติด้านอนุรักษ์พืชพันธุ์และสัตว์ประจำถิ่นซึ่งเป็นกลุ่มอนุรักษ์จากอังกฤษได้ยกความสำเร็จในการอนุรักษ์งูแอนติกวนให้เป็นความหวังต่อการอนุรักษ์งูบนเกาะเซลูเซียโดยงูแอนติกวนเคยเป็นงูที่ใกล้สูญพันธุ์ซึ่งเมื่อปี 1995 มีเหลืออยู่เพียงแค่ 50 ตัวบนโลกแต่ตอนนี้นะครับพวกมันน่าจะเพิ่มจำนวนเป็น 900 ตัวแล้ว อันดับที่ 2 โบเอเลียโบเอเลนี และสำหรับงูสายพันธุ์นี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นงูสายพันธุ์สุดหายากที่มีเกล็ดเป็นสีรุ้งที่มันมาในเวอร์ชั่นอัปเกรดมีเกล็ดเป็นสีรุ้งยังกับเอาไปชุบมายังไงอย่างนั้นเลยโดยเจ้างูสายพันธุ์นี้นะครับมันถูกเรียกว่างูเหลือมโบเอเลนีแต่ชื่อจริงๆของมันก็คือโบเอเลียโบเอเลนีซึ่งเป็นสายพันธุ์งูเหลือมที่ไม่มีพิษโดยมีถิ่นฐานอยู่ที่หุบเขาในเกาะนิวกินีและอินโดนีเซียซึ่งความสามารถพิเศษของมันก็คือจะมีสีสันบนลำตัวซึ่งโดยปกติแล้วนะครับหากเราพบเจอมันครั้งแรกเราจะพบว่ามันมีสีดำลายขาวแต่หากจ้องมองดูใกล้ๆแล้วนะครับประกอบกับแสงสะท้อนที่เหมาะสมส่วนที่เป็นสีดำนั้นก็จะสะท้อนกลายเป็นสีรุ้งซึ่งสำหรับประเทศปาปัวนิวกินีเจ้างูชนิดนี้ถูกยกย่องให้เป็นความภาคภูมิใจ และถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของประเทศ จึงทำให้เกิดกฎหมายสำหรับการอนุรักษ์งูสายพันธุ์ดังกล่าวขึ้นมาเลยทีเดียว อันดับที่ 1 งูทางมะพร้าว2หัว ซึ่งในรัฐนิวเจอร์ซีย์ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่างูสายพันธุ์นี้หายากมากๆ เพราะปกติแล้วมันจะไม่มีโอกาสรอดในธรรมชาติ แต่งูตัวนี้นะครับมันรอดจนโต แถมมันยังลอกคราบอีกด้วย โดยเว็บไซต์ Fox News รายงานว่าเจ้าหน้าที่หน่วยครอบคลุมและจัดการสายพันธุ์สัตว์ป่าเวอร์จิเนีย ได้เผยแพร่ข่าวที่น่าตื่นตาตื่นใจลงบนโซเชียลมีเดีย ซึ่งระบุว่าชาวบ้านคนหนึ่งนะครับได้ไปพบเข้ากับงูคอปเปอร์เฮดหรืองูทางมะพร้าวขนาดย่อมๆตัวหนึ่งในสวนหลังบ้านของเขา ซึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่เมืองวูดบริดจ์ทางตอนเหนือของรัฐเวอร์จิเนียของสหรัฐอเมริกา โดยปกติแล้วนะครับการพบเห็นงูทางมะพร้าวนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไร เพราะมันไม่ใช่สายพันธุ์งูที่หายาก และสามารถพบเจอได้เสมอทั่วๆไป แต่สิ่งที่ทำให้งูตัวนี้พิเศษก็คือ มันเป็นงูสองหัว และงูสองหัวในลักษณะนี้นะครับ เกิดจากความผิดปกติของทางพันธุกรรมตั้งแต่เกิด และมันเป็นสิ่งที่หายากมากในธรรมชาติ เพราะการที่มันมีสองหัวเนี่ยทำให้มันใช้ชีวิตได้ยากกว่างูปกติธรรมดา รวมไปถึงการหาอาหารจะลำบากมาก และด้วยความที่งูเป็นสัตว์ที่สามารถรับกลิ่นได้ ถ้าหัวใดหัวหนึ่งจับสัตว์ หรือมีกลิ่นเหยื่อติดมา อีกหัวก็จะคิดว่าเป็นเหยื่อ และมันก็จะโจมตีหัวนั้นและพยายามกินเข้าไปทำให้ไม่ต่างอะไรเลยกับการฆ่าตัวเอง และด้วยเหตุผลนี้แหละครับทำให้ส่วนใหญ่แล้ว การพบเห็นงูสองหัวเนี่ย งูมักจะไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้นานในธรรมชาติ และตายตั้งแต่ยังเล็ก แต่งูตัวนี้นะครับมันสามารถมีชีวิตรอดได้จนโต แถมมันยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดี ซึ่งในขณะนี้นะครับมันอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ และมันก็เพิ่งลอกคราบอีกด้วย แต่ทั้งนี้นะครับหลังจากที่ภาพถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตก็ตั้งข้อสงสัยว่ามันไม่น่าจะเป็นภาพจริง อาจจะเป็นภาพที่ปลอมแปลงที่ตัดต่อขึ้นมา ซึ่งทางศูนย์เองนะครับก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอเป็นการยืนยันว่างูตัวนี้เนี่ยมันเป็นงูสองหัวจริงๆนะ ไม่ใช่ภาพที่ถูกตัดต่อหรือแต่งขึ้นมาแต่อย่างใด